ไซยาไนด์คืออะไรนะครับไซยาไนด์ทำไมมันถึงอันตรายขนาดนี้นะไซยาไนด์เนี่ยมันเป็นสารเคมีที่เกิดในธรรมชาติก็มี แล้วก็มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมาก็มีนะครับ เกิดในธรรมชาติเราน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมในมันสำปะหลังดิบเนี่ยก็จะมีบางส่วนของไซยาไนด์อยู่นะครับ หรือในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นอุตสาหกรรมที่ผลิตพวกยาสารเคมีพวกยาฆ่าหนูนะครับ พวกเอ่อที่เป็นอุตสาหกรรมพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกในอุตสาหกรรมต่างๆ ก็มีการใช้ไซยาไนด์อยู่นะครับ ทีนี้ไซยาไนด์เนี่ยมันจะมี สอง รูปแบบคือเป็นก๊าซก็คือไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่คือที่เขาเอาไปรมควันนักโทษสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ไซยาไนด์ที่เป็นรูปแบบของผลึกเกลือนะครับ ก็เป็นที่ที่พบบ่อยๆก็คือโพแทสเซียมไซยาไนด์นะครับ ทีนี้เนี่ยไซยาไนด์เนี่ยทำไมมันถึงเป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์นะฮะ มันไปยับยั้งการหายใจในระดับของเซลล์นะยับยั้งให้เซลล์เราไม่สามารถที่จะใช้ออกซิเจนมาผลิตพลังพลังงานมาผลิต เอ ที พี ให้มนุษย์เราเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับ คือไซยาไนด์เนี่ยมันจะไปทำให้การหายใจตามปกติของเรานะแทนที่จะเอาหายใจออกซิเจนเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วผลิตพลังงานขึ้นมานะขยับแข้งขยับขาได้ตามปกติ ไซยาไนด์จะไปจับกับกระบวนการนี้ ทำให้เราไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้ ทีนี้ถ้าเราไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้เกิดอะไรขึ้นนะเราจะเปลี่ยนไปใช้การหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนแทน ซึ่งการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยนะมันจะมีขยะออกมาครับเราเรียกขยะตัวนั้นว่ากรดกรดแลคติกนะและไอ้กรดแลคติกเนี่ยถ้ามันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มันจะทำให้หลาย ๆ ระบบในร่างกายของเรามันล้มเหลว ซึ่งเจอได้บ่อยๆ คือระบบสมองระบบประสาทนะครับ คนคนไข้ที่โดนไซยาไนด์มาก็จะมีอาการประมาณว่า ซึมนะครับ อาเจียนนะครับเบลอพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่าชักแล้วก็หมดสติได้ นี่คืออาการทางระบบประสาทและสมองที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ อีกต่อไปคือถ้าบางทีเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าคนไข้เป็นลมเฉยๆหรือเป็นลมจากไซยาไนด์บางทีมันบอกยากมากนะเพราะงั้นเนี่ยอะไรเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมากในการที่โดนสารเคมีตัวนี้นะครับ ต่อไปคือคนไข้จะมีลักษณะที่ตัวแดงครับถ้าคนที่โดนไซยาไนด์จะตัวแดงๆหลังแดงๆแดงทั้งตัวเลยนะครับบางคน ดูเข้าไปในเยื่อบุในปากเนี่ย ขนาดเสียชีวิตไปแล้วนะยังไอเยื่อบุบุข้างในปากเยื่อบุกระพุ้งแก้มเราเนี่ยมันยังมีสีแดงและเลือดอยู่เลย เพราะว่ามีมันไป แย่งจับกับฮีโมโกลบินในร่างกายเรานะครับ เอ่อทีนี้การจะวินิจฉัยได้ว่าโดนไซยาไนด์ชัวร์ไหมเนี่ยมันก็ต้องไปทำการเจาะเลือดดูอะไรเงี้ยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นสารที่อันตรายนะครับ ซึ่งก็ถามว่าหาเจอหามาใช้กันได้ยังไง จริงๆมันก็คือยาฆ่ายาเบื่อหนูอะนะมันคือยาเบื่อหนูนั่นเองอะไซยาไนด์เพราะงั้นมันไม่ได้หายากเลยนะครับ